ทุกคนจะบอกว่าตั้งแต่ตัดผมสั้นมา ก็คือ เวลาอาบน้ำก็คือหงุดหงิดมากเพราะว่าผมประบ่าพอดีมันจะแบบ เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวไม่เปียกเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวไม่เปียกนะคะแม่มดก็เลยสั่งเป็น shower cap มา จาก Shopee แล้วแบบ shower cap แบบดีๆก็ไม่เอาด้วยนะ ต้องเอา shower cap แบบโรงแรมอันบางๆอ่ะมันถึงจะแบบใช้ได้สะดวกดีนะคะ ทุกคนและทุกคนเนื่องจากไม่ได้สครับหน้ามันนานมากนะคะ วันนี้มันก็เลยจะลองไม่ได้ลองก็คือใช้ประจำแล้วก็ติด Favorite of the Year แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้คือ Smart Peeling ของ The Face Shop นะคะ เป็นสครับที่หลอดใหญ่มากหลอดแบบหลอดใหญ่กว่าโฟมล้างหน้าที่มดใช้อยู่งงไหมตัวนี้มันมีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เป็น Black Sugar คือที่แม่มดชอบอันนี้ก็คือแป๊บนึงนะ ขาดตอนเม็ดสครับอ่ะมันเป็นเม็ดสครับที่ละลายได้ คือส่วนใหญ่สครับมันก็จะมีสครับแบบเม็ดละลายได้กับเม็ดที่ไม่ละลายนึกออกปะแต่ความรู้สึกแม่มดอ่ะสำหรับสครับที่มันแบบมันละลาย คือหมายถึงว่าเม็ดสครับมันก็แบบใหญ่แล้วก็เล็กแล้วก็กลายเป็นแบบเหมือนแบบครีมหรือแบบเป็นน้ำในที่สุดอะไรเงี้ย มันจะช่วยควบคุมเวลาการสครับหน้าของเราว่าแบบว่าสครับแค่เนี้ยพอแล้ว จากสครับปกติที่มันเป็นเม็ดแล้วก็พอมันหยุดเป็นเม็ดมันกลายเป็นน้ำก็รู้สึกว่าอ๋อโอเค พอเราต้องล้างออกแล้ว แต่สำหรับสครับที่สครับมันไม่ละลายนึกออกปะมันก็ทำให้เราอะถูหน้าไปเรื่อยๆ โดยที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบว่าตอนไหนควรพอนึกออกปะมันแบบมีโอกาสที่จะทำร้ายผิวเรานะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็เลยชอบเลือกสครับที่มันแบบว่า ละลายได้มากกว่าสครับที่ไม่ละลายนะคะ แล้วอันเนี้ยใช้แล้วหน้านุ่มมาก อันนี้อยากแนะนำมากนะคะ เป็นทิชชู่ เป็น premium pure cotton สำหรับเช็ดหน้าโดยเฉพาะยี่ห้อ Begin นะทุกคน ดีมากคืออันเนี้ยคือใช้จนโบเบแล้วเนี่ยจะหมดแล้ว น่าจะเป็น 2 แผ่นสุดท้ายแล้วเพราะมันเป็นเนื้อ cotton premium อย่างที่เขาบอกแหละมันมีความยืดหยุ่นได้แล้วก็แบบดูดิ มันแบบ สุดเวลาเราเช็ดหน้าก็คือ มันไม่ขาดหลุดลุ่ยเมื่อก่อนใช้เป็นทิชชู่เช็ดหน้านะคะ เพราะว่าอย่าหาทำนะ เอาผ้าขนหนูเช็ดหน้าทุกคนมันสะอาดไม่พอนะคะ มีความแบบอันตรายต่อผิวอาจเกิดสิวได้หมดอันนี้แล้วก็คือต้องไปหาเองแล้วเหมือนกันว่ามีขายที่ไหนนะคะ แต่งหน้าหน่อยละกันเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าแบบว่า คือมันไม่ค่อยได้ไปไหนอะทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้แต่งหน้าเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์แต่ว่าวันนี้จะลองใช้เป็นไม่ใช่ลองใช้กลับมาใช้ Bobbi Brown Cushion นะคะ ตัวนี้เป็น cushion ที่ตั้งแต่เกิดมาซื้อ cushion แพงที่สุดรวมแล้วราคาประมาณ 2,200 นะคะ ทั้งแบบตลับและ refill ต่างๆ ก็คือจริงๆแล้วก็คือพอลองใช้แล้วมันก็คือไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมาะกับคนผิวแห้งมากกว่า ลงไปบนผิวแล้วแม่มดเราเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบมันมีความมันอยู่บนผิวนิดนึงอะทุกคน แต่ว่าความปกปิดก็เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือรอยสิวที่เกิดขึ้นตลอดเวลาไม่เคยพักนะคะ <laughs> สิวที่คาง ก็เปิดให้ดู ก็ฉ่ำอยู่ พูดถึง cushion เมื่อวานถ่าย Twitter แล้วก็ไปเจอ cushion ใหม่ของ Laneige ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้สนใจแล้วก็แบบว่าอยากลอง cushion ออกมาใหม่แล้วเราก็อยากลองแหละ แต่ว่าพอเป็น Laneige แล้วอะเราก็รู้สึกว่าโอ้ไม่น่าจะได้ใช้เพราะว่าเขาเป็นทางเกาหลีแล้วเขาก็ผิวขาว แต่อะไรโดนใจก็ไม่รู้อยู่ดี แล้วแบบ IG นั้นรู้ดีแบบขึ้นโฆษณามาว่าแบบช็อป Laneige บาบาบาใช่ไหมมันก็เลยแบบแม่มดก็เลยลองเลื่อนๆไปดูปรากฏว่ามันมีน่าจะประมาณ 6 สีแม่มดถ่าย IG เมื่อวานใช่ปะเนี่ยทุกคนรุ่นเนี้ยสีเขียวอะอยากได้เลย เนี่ยมันมี 35N อะทุกคน คือคิดว่าน่าจะได้หรือเปล่า คือชาร์จสีมันแบบเพิ่งเห็นว่าแบบ Laneige มีเข้มขนาดเนี้ยเราก็เลยแบบว่า วันนี้ว่าจะลองไปพารากอนหน่อยละกัน แป้งที่แบบติดใจไม่ใช้ไม่ได้ช่วงนี้ก็คือมีแค่มิวสกินนี่แหละค่ะทุกคน คือเป็นแป้งที่แบบแพ็กเกจก็คือดูดีไม่หกเลอะเทอะเป็นแบบตาข่ายมาอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็ค่อยๆกดไม่ได้มาเป็นแบบรูๆๆๆแล้วแบบต้องเคาะใส่ฝาอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะพยายามตบช่วงเนี้ยให้มันแบบทั่วๆแล้วก็ ใช้แปรงอันนี้เป็นแปรงของซูเปอร์มอมนะคะนุ่มที่สุดในโลกนุ่มจนจะหลับอยู่แล้วคิ้ววันนี้นะคะใช้ของ Anastasia สี Dark Brown นะคะ ซื้อตาม Nursery Art ก็คือแบบใช้แบบน้อยมากอะแล้วสีมันดีมากไม่รู้ว่าชาติไหนจะหมด วันนี้ตาใช้เป็น 3CE นะคะ สี Overtake ก็คือใช้อยู่ไม่กี่สีมี 9 ช่องก็คือจิ้มไปแค่แบบไม่กี่ช่องแล้วแต่อารมณ์ จิ้มลงไปให้เกิดประกายประมาณนี้ ปัดแก้ม อุ้ยด้วยนิกเบอร์ 04 นะคะ แดงๆกำๆนิดนึง ก็งงเหมือนกันวันนี้แต่งหน้าไปไหน อาจจะแต่งหน้าไปซื้อ cushion ใหม่ หรือเปล่า จะไม่กรีดอายไลเนอร์ขอปัดมาสคาร่าเลยแล้วกัน คือมันก็มีข้อดีนะ เวลาเราไม่กรีดอายไลเนอร์มันทำให้เส้นขนตาเราอะเห็นชัดขึ้น ลิปสีจันเบอร์ 13 นะคะ ที่ใช้มาโอ้ คือใช้ซ้ำมาแบบปี 2 ปีแล้วอะเพราะว่าแบบชอบเนื้อมันมาก คือมันเป็นลิป matte ที่แบบเนื้อนุ่มแล้วเราสามารถแบบใช้แปรงเกลี่ยขอบได้โดยที่ ลิปยังอยู่ เสร็จแล้วเรียบร้อย makeup look แบบง่ายๆงงๆของเราในวันนี้นะคะ วันนี้มีอะไรต้องทำเยอะมาก ห้องรกมาก ต้องเก็บห้องก่อนนะคะวันนี้ ทุกคนคือโมจะบอกว่าโมได้อยากรีวิวอีถังขยะนี้มากเลย คือมันเป็นถังขยะอัตโนมัติ แล้วคือหน้าตามันแบบ ดูดีมินิมอลมากนะคะ แล้วมันเป็นแบบเซ็นเซอร์ใช้ชาร์จประมาณ 1 เดือนชาร์จแค่ 1 ครั้ง แล้วถุงขยะก็คือแบบเปลี่ยนเองไม่ต้องมาหาถุงดำเปลี่ยน คือแบบแค่มีหน้าที่เอาไปทิ้งอย่างเดียว เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้คือเซ็นเซอร์ใช่ไหม เรากดไปทิ้งใช่ปะ อันนี้เต็มพอดีใช่ไหม เดี๋ยวโมจะลองทำให้ดูว่ามันจัดการตัวมันเองยังไงนะคะ มันเต็มแล้วจะไปทิ้งอะไรเงี้ย เราก็กดแค่ตรงนี้ อันนี้คือมันซีลถุงอยู่ แล้วมันแบบเอาขึ้นไปแบบเนี้ยทุกคน เราซีลถุงอัตโนมัติ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ เราก็แบบเอาไปทิ้งแล้วตรงนี้ก็คือแบบโล่งใช่ปะแล้วดูนะ เดี๋ยวมันจะจัดการของมันเอง เรียบร้อย ดูทุกคนมันใส่ถุงดำของมันเองอะเก๋มาก
They don't know, right? They don't know what it's like to be like me.
Black, black, black all the way. Bye. Sup, girlfriend?
My camera is not good.
No clutch, I buy for you. Cartier damn bracelet, 'cause I adore you.
เร็วคาดเข็มขัด
Answer whenever you call her. We the shit together, that's like us. Why the fuck you think they don't like us?
ทุกคนนะว่ากำลังมาพารากอนนะคะ เพื่อตามหาเคาน์เตอร์ Laneige พูดจริงว่าอยากได้ cushion เราก็ต้องมาลองเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ใช้ cushion นานแล้ว ไม่แน่ใจว่าพารากอนมีไหม
Ice cream, so many ice cream.
You want ice cream?
Always. The answer is always yes. Permanently, forever. Whenever somebody asks me ice cream, I say yes. 100%, no doubt. Is it recording?
Yes.
I'm learning. Can I make it taller? Oh my god, look at this. I can hold this and then it can navigate me so I don't hit people. Why we're here? Waste time.
<laughs>
I'm smiling under this.
Oh my god, look at it. <gasps> That one Laneige.
Oh, every time she does this. As if something bad happened. Am I getting paid for this? Is this all free job for me? What you buying?
It looks nice. Look at it. I want this. The green one. Okay, <laughs> stop.
Are you happy with your purchase today?
I use this from Bobbi Brown. I bring Bobbi Brown here and like, compare with this one. This is pretty yellow, but this is pink, but I think it's fine.
Black mask, black dress, black bag, panda.
ทุกคน maemod อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์คิวก็คือมาตามหามาร์ค Calendula mask ตัวที่เป็นเจลใสๆมา3สาขาแล้วไม่มีที่นี่ก็ไม่มีเกิดอะไรขึ้นดิฉันของขาดเสียใจมากเราก็มาอยู่ที่L'Occitane นะคะเซรั่มที่ใครๆทุกคนก็คือบอกว่าถ้านอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอตัวนี้ก็คือเอาอยู่ ทุกคนงงมากเลยอยู่ดีก็แวบมาที่ช็อป Bottega นะคะ เพราะว่าคือแม่มดหากระเป๋าตังค์มานานมากคือใช้ทอร่ามาเยินเยอะมากแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอกระเป๋าตังค์ที่แบบ ไซส์พอดีที่จะใส่เงินลงไปแล้วแบบไม่ say hello ได้เท่าไหร่ ก็ส่วนใหญ่แบรนด์เขาก็ทำเป็นแบบอันอย่างเงี้ยคือมันแคบนึกออกปะแล้วก็มาสะดุดกับ Bottega คือหนังอะดีมากทุกคน 16,000ทุกคน แต่กระเป๋าตังค์อะไม่ได้เปลี่ยนมาประมาณ 2-3 ปีแล้วอะค่ะ แล้วกระเป๋าตังค์ไม่เคยซื้อแพง แต่ก็ถ้าเกิดว่าจะซื้อของแพงสักอย่างที่เป็นแบรนด์เนมก็กระเป๋าตังค์ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี
Yeah. I'm bringing back that boom bap, Try to feel the vibe with me, Yeah. I be working so hard. I be.
How much?
30. 29.
30,000แพงมาก
But look at the cutting.
But you like it, right?
I love it. This is a demo of how you wear.
You look like a farmer.
Rich farmer.
Rich farmer, yeah?
It is my size. Oh my god.
So how is it? Heavy? But it looks nice.
Look at it. Look at it. Look at my legs. Look at my feet. It's like one step up. Huh?
Who bring me here?
I made a mistake of bringing you here. <laughs> We both are paying way too much for things we shouldn't pay. <laughs> We just come for a very small thing, we go home with too many things. It's a really nice wallet.
Yeah, nice color too, actually.
Yeah.
คนถึงบ้านแล้วนะคะมดก็ไปทำการล้างหน้า แล้วก็เช็ดหน้าเพราะว่าวันนี้ตั้งใจไปซื้อ cushion ใช่ไหม แต่จะบอกว่า <laughs> มันผิดคาดมาก ตั้งใจจะไปซื้อ cushion หลักพันหมดหลักหมื่นแม่มดงงมากเกิดขึ้นได้ยังไงเวลาเราไม่ตั้งใจจะช้อปปิ้งมันเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยใช่ไหมอ่ะแม่มดขอเปิดถุงสกินแคร์ที่มดซื้อมาก่อนละกันนะคะเป็นสกินแคร์ที่หลายๆคนแนะนำมาเนาะมันก็ไม่เคยใช้เคยได้ tester มาจากตอนไปช้อปปิ้ง EVEANDBOY ตอนนั้นก็คือแบบ tester มันเล็กมากเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้สนใจใช้เท่าไหร่ก็คือใช้แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ที่พารากอน เขาลดอยู่ 10% แม่มดซื้อมาในอันนี้ลดแล้วเหลือประมาณ 2,000 ต้นๆประมาณนี้นะคะ อันนี้มีเพื่อนที่ใช้อยู่แล้วบอกว่าดีแล้วประเด็นคือสกินแคร์ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันก็ช่วยกู้ผิวให้ความชุ่มชื้นลดรอยสิวนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าถ้าใครที่นอนดึก จะเหมาะมาก ซึ่งช่วงนี้ทางเราก็แบบมีการตัดคลิปนอนดึกกันไปแล้วก็ไม่เคยใช้สกินแคร์ของ L'Occitane เลย เนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อเจลอย่างเงี้ยทุกคนอยู่ข้างใน BA ที่เขาแนะนำอ่ะเขาก็แนะนำว่าเวลากดก็คือให้กดแบบหนึ่งหัวปั๊มจนสุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดไม่สุดตัวที่เป็นแบบ อนูข้างในอ่ะมันจะไม่ออกมากับเรา มันจะออกมาแบบแต่เป็นตัวเซรั่มซึ่งตัวอนูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น oil เวลาทาก็คือจะต้อง warm ก่อน โอ้ยกลิ่นดีมาก แปลกแฮะ ไม่เคยเห็นเซรั่มตัวไหนเกือบจะเป็นน้ำอย่างนี้เลยอะทุกคน มันเป็นเซรั่มที่กลิ่นดีมากเลย ไม่แน่ใจว่าน้ำหอมหรือว่าส่วนผสมจากธรรมชาติใดๆ แต่คือมันเนื้อมันเบามากเลยทุกคน ครั้งแรกขอ boost แบบหนักๆหน่อยละกันนะคะ ขอเพิ่มอีก วันนี้ได้แต่ทาแล้วแบบเล่าให้ฟังว่าเนื้อเป็นยังไง แต่ว่า ดีไม่ดียังไง ก็ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ อุ้ยทำไมหน้าแปลงปังอย่างนี้ ก็นิดนึงนิดนึงขอปัดขนตานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลิปขนตามาใช่ไหม แล้วก็เขามีเซรั่มบำรุงขนตามาให้ เราก็ต้องบำรุงขนตากันไปก่อน เพราะว่าเขามีมาให้ฟรีในแพ็กเกจไม่ใช่แพ็กเกจในค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไป 3,000 บาท เราก็ต้องปัดขนตาให้มันเด้งไว้ก่อนนะคะ คือคนที่ไปลิปขนตามาอ๋อ เจ็บ ไม่มีกระจก โอ๊ยปัดเข้าไปในลูกตา อุ้ยแดงตาแดงเลยอะทุกคน เราปัดเซรั่มบำรุงขนตาเห็นไหม มันจะช่วยล็อกขนตาเราจากสมมติว่าเขาบอกว่าอยู่ได้1เดือน มันก็อาจจะอยู่ได้แบบเดือนครึ่ง2เดือนอะไรเงี้ย cushion ตัวเจ้าปัญหาที่แบบทำให้มดต้องออกจากบ้านไปซื้อหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ก็ลดอยู่ 10%เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น cushion Laneige ซึ่งเขาจะมีแบบสีเขียวกับสีชมพู ซึ่งสีชมพูเนี่ยเป็นสูตรผิว glow ซึ่งทางเราเป็นคนผิวมัน แล้วก็ออกแนวเป็นผิวทางผิวผสมอะเราก็เลยเอาเป็นสีเขียวมาแล้วที่ช็อกคือว่าในหนึ่งกล่องอะมี cushion ใช่ไหมแล้ว cushion หน้าตาน่ารักเออเป็นเขียวแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มี refill มาให้หนึ่งอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้ตั้งใจแต่แบบว่าเออเดินผ่านเคาน์เตอร์แล้วแบบเอ๊ะมันยังไงเพราะว่าดู Favorite of the Year ของน้องวาเลนไทน์มา คนก็คือไปซื้อตามหนักมากในส่วนของคอนซีลเลอร์ของ Hourglass นะคะคอนซีลเลอร์แท่งนี้ราคา 1,000 กว่าบาท คือแบบไม่เคยซื้อคอนซีลเลอร์แพงขนาดนี้เลย ปกติใช้ของ NYX แล้วก็แบบใช้รันเราแบบราคาหลักร้อยอะไรเงี้ย แล้วสีก็อยู่แบบอยู่กึ่งๆ ระหว่างสีหนึ่งกับสีหนึ่ง คือมันก็ไม่แน่ใจว่าเสียเงินพันกว่าบาทมาแล้วสีจะตรงไหม แต่ก็ต้องลองดูนะคะ โอเค สุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งที่แบบไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้น คือเดินผ่าน Bottega แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะพูดมากเยอะจังเลย ก็สีถุงเขามันแบบตะโกนมาก คือแบบมีความแบบเลื่อม แล้วก็มีความเขียวแบบไม่ใช่เขียวธรรมดาแบบเขียว ก็จริงๆแล้วเหมือนแบบซื้อของใหญ่ซื้อกระเป๋าแบบไปเป็นแสนแต่ไม่ซื้อแค่card holder นะคะ <laughs> เล็กมากแต่ถุงอะใหญ่มาก ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะซื้อ Bottega มาก่อนเพราะ Bottega ไม่ใช่แบรนด์ในดวงใจแบบ แต่ก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนที่รู้สึกว่าแบบเป็นแบรนด์ในดวงใจอยู่ดีนะคะจริงเก๋ต้องบอกตามตรงเลยว่าปีนี้เป็นปีของ Bottega จริงๆเนาะมีการ์ดแล้วก็มีถุงผ้า ซึ่งถุงผ้าก็คือใหญ่กว่ากระเป๋ามาก กระเป๋าข้างใน เล็กเขามีความแบบมีความคล้ายกันอยู่นะ แต่ว่าพอพลิกกลับมาด้านนี้ก็จะรู้เลยว่าแบบคือ signature ของ Bottega นะคะ คืออันนี้บัตรอะใส่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่หนังเขาเป็นหนังแกะแท้ มันก็มีความยืดหยุ่นกว่าหนัง PU ทั่วไปที่เราใช้นะคะ ส่วนเงินต้องบอกก่อนว่ามีความ say hello แต่ว่า ด้วยความจำใจอะทุกคนเพราะว่าแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ทำแบบอ้วนป้อมแล้วแบบมีความแบบเป็นไปได้สูงที่สุดแล้ว เท่าที่ตามหามาทั้งหมดประมาณปี2ปีคือแบบเป็นปีเลยอะแม่มดใส่เงินให้ดูเนี่ยมันก็ยังมีความแบบ say hello อะทุกคนแต่ก็คือไม่มากแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยก็คือไม่เห็นเงินมันดูแบบดูดีกว่าใช่ไหมแล้วก็มีความแบบอะลองใส่บัตรดู บัตรก็ได้ประมาณ3ใบแล้วความยืดหยุ่นของเขาเห็นปะอันนี้คือใส่แล้วมันจะเป็นรอยเพราะว่ามันเป็นหนังแท้แล้วมันมีความยืดหยุ่นสูงมากแล้วมันนุ่มมากอะทุกคนตรงนี้ก็คือเป็นแบบบางๆแต่ฝั่งนี้ก็คือมีความขยายข้างให้เวลาเรา ใส่ลงใส่เหรียญอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเป็นกระเป๋าตังค์ใบใหม่ของแม่มดนะคะในปีนี้เฮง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 หางานหาเงินให้ได้เยอะนะลูกนะปกติคือแม่มดแบบไม่ซื้อแฟนบอกว่าซื้อเถอะซื้ออะไรที่แบบพูดเหมือนนินเลยกระเป๋าเงินก็ซื้ออะไรที่แบบให้มันคุ้มค่าหรอคือถ้าแบบมันไม่เป๊ะทุกองศาจริงแม่มดไม่ซื้อถึงเป็นสาเหตุให้มดแบบไม่ใช้เงินสักทีนึกออกปะคือทุกอย่างต้อง perfect ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อเพราะแบบเงินมัน say hello อะทุกคนถ้าเกิดแบบใส่ในซิปใช่ไหมซิปก็มีความแบบแอบแคบนิดนึงอะ แล้วอะถ้าใส่ในซิปก็แบบโอเค fine แต่ว่า มันแบบหยิบใช้ยากอะไหนจะเหรียญไหนจะอะไรแบบวุ่นวายปนกันไปหมดก็เลยชอบใส่แบบช่องตรงนี้นะคะงงกับตัวเองมากส่วนถุงใหญ่นะคะเป็นถุงกางเกงของแฟนว่านางซื้อกางเกงแพงกว่ากระเป๋าตังค์ไม่หมดอีกนั่นแหละก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้ก็คือจะต้องแบบเตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้หมดไปเยอะเหลือเกินจิตใจบอบช้ำ
รีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปช่วงดึกหน่อยค่ะทุกคนก็คือปกติจะกินตัวเผ็ดเกาหลีที่เป็นแบบแห้งใช่ไหมแต่ด้วยความแบบเราชอบซุปเราก็ชอบแบบซดน้ำอ่ะมันมีสองแบบนะทุกคนอันนี้คือเฉยมากแบบซื้อมาผิดแล้วไม่กินสักทีอันนี้คือปังมากเป็นเหมือนบะหมี่เผ็ดเกาหลีอ่ะแต่ไม่เผ็ดเท่าแต่หมายถึงว่าก็พอได้อยู่เผ็ดประมาณนั้นแต่ว่าแบบมาในรูปแบบซุปนะทุกคน ยี่ห้อนี้ดีมาก
เสร็จแล้วนะทุกคนจะบอกว่าเขินจังอุตส่าห์เมาว่าแบบว่าซดน้ำแต่วันนี้แบบทำไปถ่ายไปนึกออกไหม ดูน้ำแห้งเลยจ้ะ <laughs> เขินจัง สิ่งเนี้ยก็น่ากินพออยู่แล้วแต่จะแบบอร่อยยิ่งกว่าเราต้องขายของช่วยเพื่อนค่ะน้ำพริกคุณนายนานะคะของแท้ต้องมีสติกเกอร์ค่ะเป็นสติกเกอร์หมูหมากาไก่สติกเกอร์สีอะไรก็ได้คือต้องมีเพราะว่าแม่ว่างมากและแม่ก็ติดสติกเกอร์ให้ด้วยล้อเล่นนะคือ I appreciate ความสติกเกอร์ของคุณนายนามากเขียนมาติดมาตั้งแต่กล่องนอกกล่องในกล่องจนถึง packaging อะทุกคน <laughs> love อะคิดถึงแม่นี่นะเราก็จะโรยลงไปแบบนี้นะคะทุกคน
Oh my god นี่คือสิ่งที่มดปลาบปลื้มใน product ของแม่นินก็คือ ถ้าชิ้นใหญ่ขนาดนี้ดิฉันเรียกว่าแจ็คพอตนะคะ เมื่อก่อนก็คือตบตีกันกับตุ๊ดตลอด ตอนนี้อยู่แยกกันทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คิดถึงต้มมาม่ากินคนเดียวกลางดึก ปกติก็คือเป็นหน้าที่ตุ๊ดต้มแล้วก็ไปเรียกทุกคนออกมาจากห้อง ตอนนี้ดิฉันก็ต้มกินเองคนเดียวเหงา
I be working so hard. I be working so hard. I be working so hard. I be working so hard.
Yeah, like Pac and Jay-Z. I'm ready to bring it, I'm already playing.